นี่บ้านประยุทธ์เนาะสบายดีเออโอ้ยตำข้าวมาแรงบ่เนี่ย
ชวน
เออโอ้
ปืนประตามสไลด์บ่มาเนาะ
นี่เนาะครอบครัวนี้น่าจะเป็นครอบครัวใหญ่เนาะแต่ว่ามีคกคกคกลายบ้านนี้เราสังเกตเห็นควายหลายหลายท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นควายที่ถามชาวบ้านเพิ่นเนาะคือว่าเป็นควายที่เขาเจ้าซื้อมาให้เลี้ยงเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าเป็นเฮือนแบบเฮือนไม้แต่ว่าบ้านนี้มีโรงเรียนมีโรงเรียนเนาะบ้านเนี่ยถ่ายถ่ายถ่ายรูปหลังนี้ไว้ให้ค่อยได้ไหมหมูน้อยเกิดใหม่เนาะแต่ว่าเด็กเด็กน้อยก็หลายบ้านเนี่ยหมูเจ้าบนนี่ตัวเดียวนั่นแหละเออหมูเพิ่นมีตัวเดียวนะถือว่าซากมีเจ็ดอันซากเจ็ดอันหกห้าหน่วย
เออบ่จูหาเราหาก็มาแต่สอน
มาแต่สอด
เพื่อนบ่
โอ้มาแต่สอดเพิ่นเนาะหาอยู่หากิน
เราไปหาสอน
นี่ก็ไปเลาะไปทางทิศตะเวนตกบัดนี้ท่านผู้ชมเนาะอืมก่อนที่ตำนี่เพิ่นได้เอาข้าวนี่มาตากแดดตากแดดไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะให้ข้าวมันกรอบมันห้าวถือว่ามันจะตำแหลกไว้อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเพิ่นเนาะบ้านนี้ก็ถือว่าสังเกตเห็นต้นต้นพร้าวหลายหลายนี่เป็นทางเข้าหมู่บ้านเนาะท่านผู้ชมสบายดีท่านผู้ชมเนาะพบกับต้อยพบกับทีมงานวิถีชนบทอีกเช่นเคยใช่ไหมวันนี้เราได้มาเยี่ยมยามพี่น้องบ้านประยุทธ์เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะที่ว่าเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ห่างไกลซอกหลีกก็ค่อนข้างชนบทถือว่าบ้านบ้านนี้ถือว่ายังบ่มีไฟฟ้านะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราสิถ่ายให้เบิ่งสภาพบ้านเฮือนของเขาเจ้าเนาะแต่ว่าบ้านเฮือนถือว่ามันยังเป็นแบบดั้งเดิมนะท่านผู้ชมเนาะถือว่าเป็นบ้านเฮือนแบบดั้งเดิมที่มุงฝากระตัดเป็นเสาไม้เนาะถือว่าบ้านเฮือนเพิ่น ไป เฮาย่างเลาะ กลางบ้าน แต่ว่า หัวหน้า จ้อยคือเก่าเนาะเป็น ไกด์นำทางฝากท่านผู้ชมเข้าไปติดตามช่อง จ้อยบ่าวลาวอ่ะ แต่ว่า เพิ่นเป็นผู้ฮู้ภาษาได้เนาะ ไปมาเดี๋ยวเฮาสิไป อิ เห็นคนนั่ง
ไปถามเบิ่ง
เออถามไทยชีวิตการเปลี่ยนอยู่ เขาเจ้าเป็นอะไรเนาะ โอ้เราเข้าแล้วเนาะ
นั่นแหละงามเด้
งาม <laughs> ใบมุงใบตองคอนะ
ใบนั่นบ่
เอา
มันสวน
เออโอ้
ตะบืนประตามสไลด์บ่ เมื่อมึง
เลือกจ้องเมีย
เมื่อจ้อง แม่พวกนี่พวกนึง
เออพวกระบายให้ตา
<laughs> คุณนั่งลมกันเล่นเนาะ
เออถามเพิ่นบ่ได้ไปทางไร่ทางสวนบ่มื้อนี้
เออ
เพิ่นก็ว่า ทางยังบ่ทางแล้วแต่ยังบ่แล้วยังบ่ได้ทันได้จูด
<laughs>
มันฝนตกช่วงนี้
จักราคาเฮือนกับบ้านเนี่ย
เชื่อดงเนี่ยนะ ในวินน่ะ นั่นแหละ
ไปจึด ไปจึด ไปจึด
สามสิบ สามสิบกว่า
เออ
สามสิบกว่าหลังคาเรือน
ประมาณสามสิบกว่าหลังคาเฮือนเนาะท่านผู้ชม
เฮ้ย มากี่เอ้ย
ควายหลายๆเด้อควายหลายเนาะบ้านนี่ ไปไปย่างต่อครับ
ควายรวมควายรวม
อันนี้เราเราเข้าแล้วนี่เนาะ นี่เป็นเราเข้าโอ้งามได้เนาะเราเนี่ย แต่ว่า มุงใบตอง
ใบเตาพวกเตา
อืม
รู้จัก
ใบเตา
เออพวกเตาอยู่ในป่าที่เฮา
อ่ามุงมุงใบเตาเนาะเพิ่นว่า
เตาที่เฮามาแกงกินมากินโอ้งามได้
นี่ เป็นบ้านเฮือนเพิ่น แต่ว่าบ้านบ้านบ้านนี้มียังบ่มีไฟฟ้าบ่
โอ้ยห่างไกลจากไฟฟ้าเลย
ยังยังบ่มีไฟฟ้าเนาะแต่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์บ่
อืม อืมผู้มีกับผู้บ่มีแล้วก็แล้วแล้ว
โอ้ยตอนล่างเราเพิ่นมีอันนั้น สากคกกับสากตำเขาเนาะ ไป เนาะ ไปเฮาสิไปยามหลังอื่นต่อไปเรื่อยๆอีก นี่เนาะท่านผู้ชม ไอ้ แต่ว่ายังมุงมีแอมฝากระตัดล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นเฮือนแบบ เฮือนไม้ แบบเก่า แก่เนาะ หลังนี้น่าจะเฮ็ดไม้เนาะหลังนี้ แต่ว่าแอมฝากระตัด บ้านนี้เราสังเกตเห็นควายหลายๆท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นควายที่ ถาม ชาวบ้านเพิ่นเนาะคือว่าเป็นควายที่ เขาเจ้าซื้อมาให้เลี้ยงเพิ่นว่าเนาะ ประมาณว่าเลี้ยง บัดเวลามัน ได้ลูกมันแพร่ลูกแล้วก็แบ่งปันกันระหว่างผู้เลี้ยงกับ ผู้ซื้อให้เลี้ยงเนาะ ควาย <laughs> หลายๆตัว ประมาณสิบ สิบกว่าตัวเนาะท่านผู้ชมควายนะ ถือว่าถือว่ามีการ เลี้ยงสัตว์เนาะบ้านนี่ถือว่า อาชีพหลักของเพิ่นก็ คือเฮ็ดไร่ ถางไร่ อืม ไป ย่างไปต่อเนาะท่านผู้ชม นี่เรา ทีมงานเฮามานำกัน สี่คนมื้อนี้ แต่ว่ารถจักรมาเส้นทางโอ้โหด แต่ว่าค่อนข้าง กันดารเนาะ ไฟฟ้ายังเข้าบ่ถึง แต่ว่าบ้านนี้มีโรงเรียนมีโรงเรียนเนาะบ้าน
มีได้เป็นบ้านในก็มีโรงเรียน
ได้เป็นขี้แกบหลายเลยเนาะ
เนาะ ซ้ำหกสี่เนาะ เนี่ยถ่ายถ่ายถ่ายรูปหลังนี้ไว้ให้ค่อยได้ไหม
งามเลย
งามได้หลังนี้นะ อืมสนใจเป็นพิเศษเลยเนาะหลังนี้ <laughs> เราเขา น่าสนใจดีหลังนี้ท่านผู้ชม แต่บ้านนี้ถือว่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงสัตว์หลายเนาะแบะ แบะหลายเนาะ แต่ว่ามีแบะมีควายมีงัว อ๋อหมูหมูน้อย หมูน้อยเกิดใหม่ เดี๋ยว อืม
อย่าหมกจ้าง
ไปเบิ่งบ้านเฮือน แต่ว่าเด็กเด็กน้อยก็หลายบ้านเนี่ย แต่ว่า เราสังเกตเบิ่งกัน แถบนี้ถือว่าเกือบทุกหลังคาเฮือนถือว่ามีครกตำข้าว เพราะว่าบ้านนี้บ่มีโรงสีเพิ่นก็ ยังใช้ครก ตำข้าวเนาะเป็นส่วนใหญ่
ตำข้าวมุมนี่นะ
ถือว่าน่าจะใช้ไฟโซลาร์เซลล์หรือว่า และน่าจะใช้จักรปั่นไฟเนาะ แต่ว่าเราก็เห็นสายไฟอยู่ แต่บ้านนี้ บ่มีไฟฟ้าอย่างแน่นอน น่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ ท่านผู้ชม โอ้สบายดี หมูหมูลายเนาะ แบ้ก็ลายบ้านนี่แต่ว่า หมูเจ้าบนนี่ ตัวเดียวนั่นแหละเออ หมูเพิ่นมีตัวเดียวเนาะ มีตัวเดียวโอ้เนาะสภาพบ้านเฮือนเพิ่น ฟืน แต่เฮือนแต่ละหลังนี่ฟืนฟืนหลายหลายเนาะ
ปัญหาพื้นไว้
เพิ่นหาฟืนไว้ช่วงช่วงหน้าหน้าฝนบ่
เฮือนซานบันซองยังเป็นเฮือนเก่าแก่อยู่
เนาะเพิ่น นี่เนาะ ครอบครัวนี้น่าจะเป็นครอบครัวใหญ่เนาะแต่ว่ามีคกคก
เฮือนหลังใหญ่
คกลาย
เฮือนก็ต่อกันเฮือนกัน
อืม
นี่
คกฮอนห้าหน่วยพู้นเนาะหลังนี้
เอาเข้ามานี่ก็มัน
ถือว่าซากมีเจ็ดอันซากเจ็ดอัน คกห้าหน่วย
จาดงจาโดยนึงบ่
โย
เออประตวกบ่หน้าประตวก
Tụi này à cháu.
เออใบจู
Ừ.
หาเราหากมาแต่สอน
มาแต่สอด
เบิ้นบ่
โอ
Bên đâu bên thế em ngàn.
้ มาแต่สอดเพิ่นว่าเนาะหาอยู่หากิน
เราไปหาสอนหากลับมา
อืม
มันจะได้เห็ดกินแรง
นี่ครับ แต่ละหลังถือว่าฟืนเต็มคอกตารางนะ อืม พอเท่านี่เนาะเพิ่นก็ โอ้
ตาก็ได้บ่
โอ้บ้านเฮือนเพิ่นยังเป็นแบบ บ้านโบราณเลยนะนี่นะ นี่เนาะทีมงาน
แบบสมัยแต่ก่อนพุ่นเนาะ
ทีมงานบ่าวจ้อยเนาะนี่เนาะ ไปเลาะไปทางทิศตะเวนตกบัดนี้ท่านผู้ชม เนาะ อืม คือว่ามี ถือว่าถือว่ายามนี้เพิ่นก็ค่อนข้างตำเข้าก็ถือว่าตำตำ ตำแล้วแล้วเนาะ เออ แต่ว่า เราได้ยินเสียงตำเข้าตึบๆอยู่เนาะท่านผู้ชม <laughs> แต่ว่าทีมงานเราหูดี เจาะฟังแต่เสียงตำเข้า <laughs> ไปเบิ่งตำเข้าบาดนี้ เนาะ แต่ว่า ก็คือเราได้กล่าวให้ท่านผู้ชมไปฟังไปเนาะเพราะว่า บ้านนี้บ่มีไฟฟ้า เพิ่นทุกหลังคาเฮือนเพิ่นใช้ครกตำข้าว สายไฟก็น่าจะเป็นโซลาร์เซลล์หรือว่าจักรปั่นไฟเนาะท่านผู้ชม นี่บ้านประยุทธ์เนาะ บ้านประยุทธ์ เมืองเซโปนสะหวันนะเขต แต่ว่าพาให้คิดถึง ภาพบรรยากาศเก่าๆเนาะท่านผู้ชม สมัยแต่ก่อนเนาะว่า คิดว่าท่านผู้ชมหลายๆคนก็น่าจะเคย อยู่แล้วก็เคยสัมผัส วิถีชีวิตแบบ แบบนี้มาก่อนเนาะ ถือว่าหลายๆคนมาคอมเมนต์เฮาก็ถือว่า คิดฮอดเพิ่นว่า คิดฮอดสมัยก่อน ไปเราได้ยินเสียงตำข้าวเนาะ นำเสียงตำข้าวไปเลยท่านผู้ชม เนาะ เราได้ตำได้นำนำนำเสียงตำข้าวมาเพิ่น <laughs> สบายดี เออ โอ้ย ตำข้าวมาแรงบ่เนี่ย
จ่าตะบึเกะเลยบ่
เออ
น่าจับปะเนาะจับตะบึเกะ
เออ
จับนา
จับปะเนาะบ่มาตำข้าวมากินมื้ออื่น
มากินมื้อ
อืม
หูหูความลาวอยู่บ่เนี่ย หูอยู่เออใครอยู่ซั่น <laughs> แต่เพิ่นเพิ่นเพิ่นฮู้ความลาวเฮาอยู่เนาะ โอ้
สิมังหั่นติหกสิมัง
สบัง
สิมังแล้วเอาอันนั้นเด้สังกะสี
เออ
มา
คล้ายๆเอาสังกะสีอันครอบไว้คือเตาโลเนาะ แต่มันตำ
เอาอย่าพายทุกนะ
ถ้าแม่ตำเข้า เออเนาะ
ตะบึนตะเนี่ยบ่
แต่ว่าใช้เอามาเบิ่งดูเข้า แต่ว่า
เนี่ย เนี่ยไม่บึนเนี่ยเต้ โอ้เพิ่นมีหน้าพร้อมในทั้งหน้าทั้งไห้
เออแต่ว่าก้อน ก้อนที่ตำนี่เพิ่นได้เอาข้าวเนี่ยมาตากแดด ตากแดดไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ
บนมา
ให้ข้าวมันกรอบมันห้าวถือว่ามันจะตำแหลกไวอันนี้ก็เป็น เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเพิ่นเนาะ
บันไดเพิ่น บันไดเพิ่นก็ ประยุกต์
โอ้ยเนาะ
ตั้งแต่
ตำตำเข้าไว้มามื้อเช้าเนาะเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่า บ้านนี้ก็ถือว่าสังเกตเห็นต้นต้นพร้าวหลายหลาย แต่ว่า ถือว่าเป็นบ้านที่มาตั้งดุนพอสมควรเนาะ เพราะว่ากกพร้าวใหญ่หลายละท่านผู้ชม
โป้
เออ โอ้ขั้นท้ายทางเข้ามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ถือว่าโหดนะทางเข้ามาเนาะ โหดหลาย แต่ว่าเป็นทางที่เข้ามาแบบ ทุระค่อนข้างทุรกันดาร บ้านนี้มีประมาณสามสิบกว่าหลังคาเรือนเนาะท่านผู้ชม แต่ว่า ก็เกือบเกือบอยากหอบแล้วเนาะที่ว่าเราไปนะ เกือบสุดบ้านแล้ว อืม นี่เป็นทางเข้าหมู่บ้านเนาะท่านผู้ชมทางเข้าหมู่บ้านเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมย่างไปเบิ่งโรงเรียนแต่ว่าบ้านนี้มีโรงเรียนแล้วเนาะท่านผู้ชมเกลือเพิ่นกำลังเกลือหมูเนาะอืม
บ่ประตูเป็นไงนายอาดง
กินของป่าเก็บผักเก็บหญ้ากินตามธรรมชาติเนาะเพิ่นว่าเนาะ
เพิ่นบ่กินของป่า
กินของป่าเนาะ
บ่มีคนมาค้ามาขายอยู่นี่เพราะว่ามันห่างไกลจาก
เลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงหมูหลายอยู่บ่
อะไรหน่วยนึงแน่
ตัวเดียว
เออเดียวแน่
เออหมู
เต้กล้วยประจองบ่
หมูตัวเดียวเพิ่นว่ากันบัดเนี่ยก่อนกลับเนาะแต่ว่าจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมยามเบิ่งโรงเรียนแต่ว่าบ้านประโยชน์นี่ถือว่าเป็นบ้านห่างไกลซอกหลีกมีไฟฟ้าเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ได้เอาใจใส่แต่ว่าเพิ่นได้มาสร้างโรงเรียนไว้เนาะเพิ่นมาสร้างโรงเรียนเพื่อว่าให้ให้เด็กน้อยได้รับการศึกษาเนาะถือว่าการศึกษานี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญถ้าอยากพัฒนาชาติก็ต้องพัฒนาคนให้มีความรู้เนาะท่านผู้ชมนี่เนาะเป็นโรงเรียนเพิ่นเนาะนี่ทางมาทางมานี่มีแต่ห้วยเนาะมีแต่ห้วยมีแต่ภูสูงชันโรงเรียนเนาะไปย่างกลับขึ้นไปเราก็จะไปหารถเฮาแล้วท่านผู้ชมแล้วก็สิได้เดินทางกลับแต่ว่าเดินทางไปบ้านอื่นอีกเนาะแต่ว่าแต่ว่าท่านผู้ชมหลายๆคนเนาะสมัยก่อนก็คิดว่าน่าจะเคยอยู่เฮือนซานแบบนี้นะ
ตามเดือ ตามมาน่ะโล
อ่าทีมงานของเราก็
เรือนหลังหนึ่งใหญ่ดีเนาะ
น่าจะ
ที่มันภูมิฐานะเลย
ได้เวลากลับแล้วเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นนี่ถือว่าเป็นช่วงท้ายคลิปแล้วเออเอาสบายดีท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็เดินทางมาฮอดนี้ก็ถือว่าน่าจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมถือว่าขอบใจเนาะท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามตั้งแต่ต้นจนจบแต่ว่าคลิปนี้ทางทีมงานเราได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามพี่น้องบ้านประยุทธ์เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตแต่ว่าได้มีมาถ่ายทำให้เห็นชีวิตการเป็นอยู่ของเขาเจ้าเนาะแต่ว่าก็ท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมเนาะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆในครั้งหน้าเนาะขอขอบใจ